เวลาเรานึกถึงภาพน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่นะคะเอ่อภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวก็คงเป็นภาพเรือท้องแบน ภาพการส่งถุงยังชีพอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ดูเป็นภัยธรรมชาติที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยกันดี แต่ว่าในสถานการณ์ครั้งล่าสุดที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ย มันมีพื้นที่อยู่หย่อมหนึ่งที่เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คือมันมีจุดที่เรื่องราวมันพลิกผันไปเลย จากภารกิจกู้ภัยธรรมดาธรรมดากลายเป็นสถานการณ์ที่ อืม ตึงเครียดในระดับที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
พื้นที่ที่ว่าก็คือเขต แปด ค่ะ ชื่อนี้อาจจะฟังดูธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เบื้องหลังชื่อนี้ คือการที่ทีมกู้ภัยพลเรือน ต้องพากันถอนกำลังออกมาทั้งหมด จนพื้นที่นั้นถูกเรียกว่าเป็น Red Zone ไปแล้ว แล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในเขต แปด ทำไมจู่ๆภารกิจช่วยคนจากน้ำท่วมเนี่ย ถึงต้องเปลี่ยนมือไปให้หน่วยรบพิเศษระดับพระกาฬของประเทศ ทั้งหน่วยซีล ทั้งรีคอน เข้าไปจัดการแทน
มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะสถานการณ์นี้มันเหมือนน้ำท่วมที่ไม่ได้แค่ซัดบ้านเรือน แต่คือมันซัดเอาปัญหาที่ซุกอยู่ใต้พรมของสังคมให้โผล่ออกมาด้วย วันนี้เราจะลองมาปะติดปะต่อข้อมูลจากหลาย ๆ ส่วนที่เรามี เพื่อให้เห็นภาพรวมของเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดานี้กันครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มปักหมุดกันก่อนเลยดีกว่า เขต แปด ที่พูดถึงกันเนี่ย มันคือที่ไหนกันแน่คะ แล้วทำไมในหมู่อาสาสมัครกู้ภัย ถึงกับมีเสียงร่ำลือกันว่า พื้นที่นี้ดุเป็นพิเศษ
ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าไปเปิดแผนที่ของทางราชการดูเนี่ย จะไม่เจอคำว่าเขต แปด นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ชื่อทางการ
ใช่ครับ มันไม่ใช่เขตการปกครองอย่างเป็นทางการ แต่เป็นชื่อที่คนหาดใหญ่เขาเรียกกันจนติดปากมานานแล้ว
ซึ่งที่มาของชื่อนี่ก็ธรรมดามากจนน่าแปลกใจเลยนะ จากข้อมูลที่เราได้มาคือ มันมาจากการแบ่งโซนทำงานขององค์การโทรศัพท์ในสมัยก่อนแค่นั้นเอง
ใช่เลยครับ แต่ในทางกายภาพแล้ว เขต แปด คือย่านถนนราชอุทิศ
อืม
ซึ่งถ้าใครเคยไปหาดใหญ่ จะรู้เลยว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญมาก เป็นย่านชุมชนที่หนานแน่นสุดๆเลย มีทั้งบ้านคน ร้านค้า ตลาด ธุรกิจสารพัดอย่างอัดกันแน่นไปหมด
ค่ะ
และความหนาแน่นทางเศรษฐกิจและสังคมตรงนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นปัจจัยสำคัญเลย มันทำให้พื้นที่นี้มีความซับซ้อนอยู่ในตัว คนจำนวนมากอาศัยอยู่แล้วก็ทำมาหากินที่นั่น การจะอพยพโยกย้ายเลยไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยนะคะ คือเขต แปด ดันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ เป็นเหมือนแอ่งกระทะ
ถูกต้องครับ พอมีมวลน้ำก้อนใหญ่เข้ามาทีไร ที่นี่จะโดนก่อนเพื่อน แล้วก็หนักที่สุดเสมอ
กลายเป็นจุดที่น้ำท่วมสูง การเข้าถึงก็ยาก แถมผู้คนก็ยังห่วงทรัพย์สินไม่ยอมอพยพง่ายๆ แต่ทั้งหมดนั้นก็ยังถือว่าเป็นสถานการณ์รับมือภัยพิบัติแบบปกติที่เราเคยเห็นกันนะคะ จุดเปลี่ยนจริงๆของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่หน่วยกู้ภัยภาคเอกชนหลายทีมที่เข้าไปช่วย ต้องพร้อมใจกันถอนกำลังออกมา
ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ผิดปกติมากๆเลยครับ โดยธรรมชาติของคนทำงานกู้ภัยเนี่ย พวกเขาคือกลุ่มคนที่จะอยู่สู้จนถึงนาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีเหตุผลที่คอขาดบาดตายจริง ๆ เขาไม่ถอยกันง่าย ๆ นะครับ
และเหตุผลที่ว่าก็คือ มีรายงานว่าทีมกู้ภัยถูกยิงใส่ระหว่างที่กำลังเอาเรือเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
โอ้โห
เรื่องนี้มันแพร่ไปในกลุ่มไลน์ของอาสาสมัครอย่างรวดเร็วเลย กลายเป็นเสียงร่ำลือในหมู่เจ้าหน้าที่ว่าเขตแปดดุเหลือเกิน เข้าไปต้องระวังตัวนะ มันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมแล้ว แต่มันมีภัยอีกอย่างที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ในน้ำ
ถูกต้องเลยครับ มันคือจุดเปลี่ยนที่ปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องระดับน้ำที่สูงขึ้น แต่กลายเป็นเรื่องความปลอดภัยจากภัยคุกคามของมนุษย์ด้วยกันเอง
อืม
ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับภัยธรรมชาติโดยสิ้นเชิง
พอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ภาพของเขต แปด ก็เปลี่ยนไปทันทีเลยค่ะ จากพื้นที่ประสบภัย มันกลายเป็น red zone ในความรู้สึกของทุกคน ข้อมูลจากหลายแหล่งที่เราได้รับมาก็ระบุตรงกันว่า เขต แปด เป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มคนที่เราอาจจะเรียกว่าสายเทาหรือสายดาร์ก พวกผู้มีอิทธิพลต่างๆ อาศัยปะปนอยู่กับชาวบ้านทั่วไป
ครับ
พอเกิดเรื่องยิงใส่ทีมกู้ภัยปุ๊บ บรรดาหน่วยงานเอกชนก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงเข้าไปอีกเลย เพราะความปลอดภัยของทีมงานต้องมากก่อน
ประเด็นนี้ถ้าเรามองในเชิงวิเคราะห์นะครับ การที่องค์กรกู้ภัยพลเรือน ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นด่านหน้าสุดในทุกภัยพิบัติเนี่ย ต้องยอมถอยทัพออกมา
ค่ะ
มันเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนมากนะว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันหลุดจากการควบคุมของพลเรือนไปแล้ว
อ๋อ
คำว่า red zone ในบริบทนี้ มันเลยมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่พื้นที่อันตรายทางกายภาพ แบบน้ำลึกหรือกระแสน้ำเชี่ยว แต่มันหมายถึงพื้นที่ที่มีภัยคุกคามจากมนุษย์ ซึ่งมันเปลี่ยนวิธีการรับมือไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
แล้วพอพลเรือนต้องถอยก็ถึงตาที่ภาครัฐต้องขยับเข้ามา และการขยับเข้ามาครั้งนี้มันไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ เพราะหน่วยที่ถูกส่งเข้าไปไม่ใช่ทหารช่างหรือหน่วยพัฒนาทั่วๆไป แต่เป็นหน่วยระดับท็อปของประเทศทั้งนั้นเลย
เป็นการยกระดับปฏิบัติการที่ชัดเจนและรวดเร็วมากครับ มันบอกเราได้เลยว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจมองว่าสถานการณ์นี้มีความเสี่ยงสูง
เอาล่ะค่ะ มาดูกันว่ามีใครถูกส่งเข้าไปบ้าง เพราะนี่คือจุดที่เรื่องราวมันแบบว่าไปไกลกว่าหนังแอคชั่นบางเรื่องอีก ตามข้อมูลที่เรามีหน่วยที่ถูกส่งเข้าไปในเขต แปด ประกอบด้วย หน่วยสงครามพิเศษทางเรือ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าหน่วยซีล
ครับซิล
กองพันลาดตระเวนนาวิกโยธิน หรือรีคอน
รีคอนก็มา
แล้วก็หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี แล้วยังเสริมด้วยหน่วยรบพิเศษจากกองทัพบกอีก คือมากันครบทีมพการเลยค่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะ เขายังเอายุทโธปกรณ์มาด้วย ไม่ใช่แค่เรือยาง แต่มีรถสะเทินน้ำสะเทินบก หรือ เอ เอ วี เข้าไปด้วย
รถ เอ เอ วี
ซึ่งไอ้เจ้ารถนี้มันคือรถหุ้มเกราะดีๆ นี่เองครับ ลุยได้ทุกสภาพพื้นที่
คือพอได้ยินชื่อหน่วยกับอุปกรณ์ที่เอามานี้คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยคือ นี่เรากำลังจะไปช่วยคนน้ำท่วม หรือจะไปทำสงครามกันแน่คะ มันดูเกินเบอร์ไปมาก
มันเกินเบอร์ถ้ามองว่าปัญหาคือน้ำอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้ามองว่าปัญหาคือ คนที่มีอาวุธและไม่ลังเลที่จะใช้มัน การเลือกหน่วยเหล่านี้กลับสมเหตุสมผลอย่างน่ากลัวเลย การส่งหน่วยรบพิเศษที่มีขีดความสามารถในการรบเต็มรูปแบบเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วม มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า รัฐประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะด้วยอาวุธ
แสดงว่าภารกิจที่ประกาศออกมาว่าช่วยเหลือประชาชน อาจจะไม่ใช่ภารกิจเดียวของพวกเขา
ผมมองว่ามันมีภารกิจสอนอยู่แน่นอนครับ ภารกิจที่ประกาศต่อสาธารณะคือการช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่ภารกิจที่แท้จริงที่แฝงอยู่คือการควบคุมสถานการณ์และป้องปรามภัยคุกคาม การปรากฏตัวของเขาไม่ใช่แค่การเข้าไปช่วย แต่เป็นการเข้าไปยึดพื้นที่คืนจากสภาวะไร้ขื่อแป
มีบทวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าธรรมชาติของหน่วยรบพิเศษพวกนี้ ถูกฝึกมาไม่เหมือนคนทั่วไป
ครับ
คือถ้าได้ยินเสียงปืน คนอื่นอาจจะหมอบหรือหนี แต่คนพวกนี้จะพุ่งเข้าหาต้นตอของเสียงทันที
ใช่เลย และนั่นคือสารที่ทรงพลังที่สุดที่รัฐส่งไปให้กลุ่มอิทธิพลในพื้นที่ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรสักค
อ๋อ
ำ มันคือการบอกเป็นในว่าเราพร้อมและอย่ามาลองดี การปรากฏตัวของหน่วยซีลกับรีคอนที่ลาดตระเวนไปตามถนนที่จมน้ำมันเปลี่ยนพลวัตของพื้นที่ไปเลย
ค่ะ
จากเดิมที่กลุ่มอิทธิพลอาจจะรู้สึกว่าเป็นเจ้าถิ่นคุมพื้นที่ได้ ตอนนี้มีอำนาจรัฐในรูปแบบที่แข็งกร้าวที่สุด ลอยเรือมาอยู่ตรงหน้าบ้านแล้ว
แล้วมันก็เลยมีคนเริ่มพูดถึงสถานการณ์จำลองที่น่าขนลุกขึ้นมาว่า ถ้าเกิดมันมีการยิงปะทะเกิดขึ้นอีกครั้งจริง ๆ เนี่ย คราวนี้มันอาจจะไม่จบแค่การป้องกันตัว แต่อาจจะนำไปสู่ปฏิบัติการที่เรียกว่ายกพลขึ้นบ้าน
ครับ
คือการบุกเข้าเคลียร์พื้นที่ของกลุ่มสายเทาพวกนั้นทันที
ซึ่งในทางยุทธวิธีแล้วเป็นไปได้ทั้งหมดครับ เพราะหน่วยพวกนี้มีความสามารถในการปฏิบัติการจู่โจมในอาคารอยู่แล้ว
อืม
พอเข้าไปอยู่ในพื้นที่แล้ว การจะขยายผลจากภารกิจช่วยเหลือ ไปสู่การบังคับใช้กฎหมายกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า มันทำได้ทันทีเลย มันเหมือนกับว่า ปฏิบัติการกู้ภัยครั้งนี้เป็นใบเบิกทางไปในตัว
นึกภาพตามแล้วมันน่าทึ่งปนน่ากลัวนะคะ คือข้างนอกบ้านคือน้ำท่วม ข้างในบ้านอาจจะมีกลุ่มคนติดอาวุธ และมีหน่วยซีลเตรียมพร้อมอยู่หน้าประตูแค่รอเสียงปืนดังขึ้นเท่านั้น
ครับ
แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่วิเคราะห์ว่า ปฏิบัติการครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสให้ภาครัฐได้กู้หน้า สร้างความเชื่อมั่นกลับมาด้วยเหมือนกัน
ก็เป็นไปได้ครับ
หลังจากที่อาจจะมีประเด็นอื่น ๆ ที่ถูกวิจารณ์ การแสดงความเด็ดขาดในการจัดการแบบปัญหาอาชญากรรมที่ซ่อนตัวอยู่อาจจะเป็นการโชว์ power ไกล
ถ้าเรามองภาพให้กว้างขึ้นอีกนิดนะครับ เหตุการณ์ที่เขต แปด มันเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากเลยนะ ว่าภัยธรรมชาติมันทำหน้าที่เหมือนแสงเอ็กซเรย์
แสงเอ็กซเรย์
ใช่ครับ คือมันส่องทะลุเข้าไปเห็นรอยร้าวหรือเนื้อร้ายในโครงสร้างสังคม ปัญหาผู้มีอิทธิพล ปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติด มันอาจจะมีอยู่แล้วในสังคม แต่ภาวะวิกฤตจากน้ำท่วมเนี่ย มันไปกระตุ้นให้ปัญหาพวกนี้ปะทุขึ้นมาจนเราเห็นกันจะๆ
แต่การทำงานในสภาพแวดล้อมแบบนั้นมันต้องท้าทายสุดๆ แน่ๆเลยนะคะ เพราะในเรือลำเดียวกัน อาจจะต้องอพยพคุณยายที่ป่วยติดเตียงออกมา พร้อมกับต้องคอยระวังภัยจากบ้านข้างๆ ที่อาจจะมีคนถือปืนอยู่ คือมันปนเปกันไปหมดเลยอะ
นั่นคือความท้าทายที่ละเอียดอ่อนที่สุดของภารกิจนี้เลยครับ การต้องแยกแยะมิตรกับศัตรูท่ามกลางสถานการณ์ที่วุ่นวายและข้อมูลที่จำกัด
อืม
มันยากมาก การตัดสินใจส่งกำลังทหารเข้าไปควบคุมสถานการณ์เฉพาะหน้าอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นในภาวะฉุกเฉินแบบนี้ แต่ถ้ามองไปข้างหน้าการจะแก้ปัญหาระยะยาวเรื่องอิทธิพลมืดที่ฝังรากลึกอยู่ในพื้นที่ มันเป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าการสูบน้ำออกจากพื้นที่เยอะ
พอจะสรุปภาพทั้งหมดที่น่าทึ่งนี้ได้ว่า จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ดูเหมือนจะปกติในหาดใหญ่ มันได้บานปลายไปสู่จุดที่ทีมกู้ภัยพลเรือนต้องถอนตัว เพราะถูกยิงในพื้นที่ที่ชื่อว่าเขต แปด
ครับ
จนพื้นที่นั้นกลายเป็น Red Zone และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การตัดสินใจส่งหน่วยรบพิเศษที่เก่งที่สุดของประเทศ พร้อมยุทโธปกรณ์เต็มอัตราศึกเข้าไปควบคุมสถานการณ์ที่นั่น
เป็นจุดบรรจบที่หาได้ยากนะครับ ระหว่างภัยพิบัติทางธรรมชาติ กับปัญหาสังคมที่ซับซ้อน และมันได้เปลี่ยนโฉมหน้าของภารกิจกู้ภัยไปอย่างสิ้นเชิงเลย จากภารกิจที่สู้กับสายน้ำกลายเป็นภารกิจที่ต้องเตรียมพร้อมสู้กับคนด้วยกันเอง
จริงด้วยค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าบางทีสิ่งที่น่ากลัวกว่าระดับน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือปัญหาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำนิ่ง ๆ นั่นเอง
และสุดท้ายนี้ผมว่ามันมีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขุบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
เมื่อน้ำลดลงแล้ว ภารกิจของหน่วยรบพิเศษเหล่านี้จะจบลงไปพร้อมกับสายน้ำด้วยหรือเปล่า หรือว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการสะสางปัญหาผู้มีอิทธิพลที่ถูกอุทกภัยครั้งนี้เปิดโปงขึ้นมา และสิ่งที่ถูกชะล้างออกไปในท้ายที่สุด จะเป็นแค่โคลนตมบนท้องถนน หรือจะเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกอยู่ในชุมชนแห่งนั้นมานานแสนนานกันแน่